วันนี้ เป็นวันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันของการชุมนุม ยกที่สอง เป็นวันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันที่เราพักการชุมนุมเนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงมีพระชนมายุครบเจ็ดสิบสองปี นี่ ลงท้ายมงคลด้วยกันทั้งสิ้น ชุมนุมมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวัน พักการชุมนุมในวาระพระชนพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบเจ็ดสิบสองปี เมื่อหนึ่งเจ็ดสองเนี่ยชุมนุมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันหนึ่งบวกเจ็ดบวกสองรวมเป็นสิบตรงกับรัชกาลปัจจุบันรัชกาลที่สิบ ตัวเลขมันลงท้ายลงตัวแบบที่ ไม่ได้ตกแต่งเลย ไม่ได้ใบหวยด้วย เพราะอั้นไว้หมดแล้วเจ้าอั้นไว้หมดแล้ว คปท.ชุมนุมมาตั้งแต่ เริ่มการเคลื่อนไหวกรณีทักษิณชินวัตรวันที่สิบสองมกราทดลองการชุมนุม จากคนไม่กี่คน ภายใต้คนที่ ดูถูกเหยียดหยาม ภาษาพ่อครูก็บอกว่าคนหยาม แต่เผอิญฟ้าไม่ได้หยามเรา จากคนที่หยามว่าจุดติดหรือไม่ แต่ความจริงคือฟ้าฟ้าไม่ได้หยามเรา เราเดินทางมาจนถึงวันนี้ คนก็ไม่กล้าหยามฟ้าก็ให้เกียรติ นี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก นอกเหนือกว่าชัยชนะทางการเมืองทั้งปวงคือ พี่น้องประชาชนได้ออกมาทำดีเพื่อประเทศชาติร่วมกัน นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เราพักในยุทธวิธี เราแค่พักในยุทธวิธี ยุทธศาสตร์ที่เรากุมมั่นยึดมั่นคือการทำเพื่อประเทศชาติเพื่อการเมืองที่สมบูรณ์เพื่อความยุติธรรมที่เท่าเทียม ไม่เกิดความยุติธรรมที่เป็นธรรมถ้าความยุติธรรมไม่เท่าเทียม วันนี้เราเรียกร้องให้ยุติธรรมที่เท่าเทียมไอ้คนที่ต้องติดคุกบอกเส้นเอ็นเปื่อยแต่มันไปตีกอล์ฟได้อย่างไรวันนี้ ขอแวะหน่อย เส้นเอ็นมันเปื่อยแต่มันไปตีกอล์ฟที่เขาใหญ่ความยุติธรรมที่ไม่เท่าเทียมมันก็จะไม่เกิดความเป็นธรรมในสังคมสิ่งที่เราเรียกร้องคือยุทธศาสตร์ใหญ่ที่เราเดินทางกันอยู่เพียงแต่ว่าวันนี้ในเชิงยุทธวิธีเราขอ พักการชุมนุมเพื่อไม่ให้กระทบกับยุทธศาสตร์ใหญ่ เราไม่แข็งก้าวในยุทธวิธีแต่เรามั่นคงในยุทธศาสตร์ยุทธวิธีพร้อมจะเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนให้สมกับสถานการณ์ตลอดเวลา แล้วเราพักเราไม่ได้หยุด พักรบไม่ใช่พักสู้ พักรบไม่ได้พักการเคลื่อนไหวเราคงเดินต่อไปเรื่อยๆเราอาจจะไม่มีคำกล่าวที่อำลาที่ซาบซึ้งเพียงแต่ว่าให้หนักแน่นดังขุนเขาว่าเราทำเพื่อสังคมประเทศชาติ และหนักขนาดไหน เราก็จะร่วมกันเดินต่อไปข้างหน้าไม่มีถอย คปท.เกิดขึ้น ทั้งคนที่อยู่เบื้องหน้าและคนที่อยู่เบื้องหลัง ผมขออนุญาต เพื่อนพ้องน้องพี่คปท.ที่ต้องแนะนำทั้งคนเบื้องหน้าและคนเบื้องหลังจากเจ็ดคนห้าคน สามคนห้าคนเจ็ดคนกลายมาเป็นคนทำงานร่วมกันทั้งหมดแต่เริ่ม จากคนที่ คิดร่วมกันทำร่วมกัน นะครับ นานาเซอร์นี่พี่น้องคงไม่ต้องแนะนำนะครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดทนายมิ้นนะครับ ทนายสอและ พี่แก้วพังแก้วของเรา ตัวแทนคปท.อีกคนหนึ่งที่ร่วมกันตั้งแต่ต้นแจ็คครับน้องแจ็ค ที่จริงมีเล็ก มีเล็กแล้วก็มีใหม่ นี่ เอ็มด้วยเอ็มที่เป็นนักร้อง คนกลุ่มนี้คือชุดแรกที่หิ้ว หิ้วลำโพงพี่แก้ววิ่งซื้อน้ำตั้มเขียนแถลงการและแถลงข่าวนานัดจัดการทุกเรื่องในการจัดการ มิ้นประสานนักข่าวป๋าสอ ดูแลด้านกฎหมายแจ็คทำเรื่องของการไลฟ์สด ครบมงคลแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยเจ้าหน้าที่จะต้องไม่ต้องไปศึกษารายละเอียด ติดคุกกันทั้งนั้นแหละ <laughs> เล็ก ทำหน้าที่เจ้าหน้าที่เครื่องปั่นไฟทำหน้าที่อุปกรณ์การติดต่อไฟ ใหม่ทำหน้าที่ขนขนส่งขนย้ายซึ่งพวกเราก็ร่วมกันทำและที่จริงมีโดงด้วยอีกคนหนึ่ง นะครับมีเอ็มในการที่จะมาร้องเพลง เริ่มจากหิ้วแบบนี้ไปที่โรงพยาบาลตำรวจมาที่ทำเนียบรัฐบาล ได้พี่แพทเข้ามาสมทบ ได้น้องกิตเข้ามาร่วม ได้พี่น้องเข้ามาร่วมสปปสบอกว่าอย่าปล่อยไว้เข้ามาร่วมอีก ได้พี่ตีบุญพ่อยกใหญ่เข้ามาร่วม ได้หลายท่านเข้ามาร่วม และที่สำคัญ ได้กองทัพธรรมเข้ามาร่วม กองทัพธรรมเอาธรรมมาผนวกกับความยุติธรรม เอาธรรมมาร่วมกับความยุติธรรมทำให้การเคลื่อนไหวชอบธรรม การเคลื่อนไหวของพวกเราอย่างที่ผมบอก หนักแน่นในเชิงยุทธศาสตร์ หนักแน่นในเชิงยุทธศาสตร์ข้อเรียกร้องประเด็นทางสังคม แต่อ่อนน้อมในเชิงยุทธวิธี อาจารย์หมอ อาจารย์หมอเขียวและ สมณะ พระพุทธจันทเศรษโถคืออ่อนน้อมในยุทธวิธี แต่มั่นคงในยุทธศาสตร์ท่าทีการเคลื่อนไหวเหมือนไม่มีอะไรแต่มีทิศทางและชัดเจนเหมือนที่เราทำอยู่ปัจจุบัน เห็นไหมเราเคลื่อนไหวไม่เคยมีปะทะไม่เคยมีเหตุรุนแรงอะไร เพราะทิศทางคือการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เราร่วมกันมาจนเกิดขบวนการพี่น้องมาอยู่ที่นี่